สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแกะกล่องรับชมกล้อง Action Camera รุ่นหนึ่งครับ สั่งมาจากเว็บไซต์ Shopee มาดูกันเลยนะครับ ข้างในมีอะไร นี่ครับ ด้านใน เราแถมไมค์มาให้ ผมซื้อเพราะว่ามันมีไมค์แล้วก็มีกันสั่น แต่ไม่รู้ว่ากันสั่นกับไมค์จะใช้ได้หรือไม่ ก็สอบถามไปแล้วเขาว่ารุ่นนี้ไม่ต้องแปลงใช้ได้ ทุ่นลอยน้ำ ตามนี้นะครับ นี่มาพร้อมกับรีโมท กล้องมาพร้อมกับรีโมท เชื่อม Wi-Fi ได้ 4K 60 fps สเปคด้านหลังนะครับ 4K 60 การ์ดรองรับสูงสุด 128 ดำน้ำ 30 เมตร มาแกะดูกันเลยครับ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ ข้อต่อต่างๆนะครับ ข้อต่อ 1 2 มีเคส ตัวนี้เป็นเคสแบบเจาะรู โอ้ไม่ใช่ เป็นฝาปิดนะครับ ฝาปิดแบบเจาะรูระบายอากาศ นี่ก็จับแฮนด์จักรยาน นี่ก็เคสแบบเป็นกรอบ ไม่ต้องใส่เคสแบบนี้ สายชาร์จ ตีนตุ๊กแก ขาจับ ฐานจับ สารพัดอย่าง แล้วก็แบบนี้ มาดูตัวกล้องนะครับ กล้องก็จะประมาณนี้ครับ เราซิ่งเปิดได้ นี่ครับ ด้านข้าง นี่รูไหมรูเล็กๆ ปุ่มขึ้นลง โอเคหมด อ๋อมีอีกอันหนึ่งนะครับเขาต่อยังไม่หมด เขาบอกว่าต่อไมค์ได้ นี่ครับ ไมค์ที่แถมมา นี่ ต่อมันต่อได้ แต่เสียงมันจะดังหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูนะครับ ผมค้นหาใน YouTube ก็ไม่มีใครรีวิวว่าตัวนี้มัน ต่อไมค์แบบนี้ได้หรือเปล่าผมเห็นแต่ไปแปลงเอาแจ็ค 3.5 มิลใส่ตรงนี้ ต้องไปบัดกี้ ต้องไปแกะกล้อง เดี๋ยวผมลอกฟิล์มออกเลยนะครับ ลองเปิดเครื่องดู ปุ่มไหนว่าเปิดเครื่อง ผมก็ไม่รู้ กดโอเคค้างไว้ก็แล้วกัน มีแบตหรือเปล่า กดโหมดค้างไว้ กดปุ่มโหมดครับ ขายหน้าหมดเลย โอ้ย 4K 60 เฟรม ผมคงไม่ถ่ายละเอียดแบบนั้น นี่คือตัวเก่านะครับนี่ EKEN H9R ตัวเก่าเลยเนี่ย นี่ผมก็แปลงเอง แต่ไม่ได้ซื้อไมค์มาลองเสียบเลย แปลงตามคลิปใน YouTube ครับ นี่ก็การ์ด ผมจะเอาการ์ด ตัว EKEN นี่แหละ การ์ดซื้อมานานแล้ว ตัวนี้ก็ใช้ดีครับ แต่ ก็แก๊ก ไว้ใจไม่ค่อยได้ บางครั้งถ่ายอยู่ก็ ไมค์ก็ไม่บันทึกเสียง ทั้งที่ไม่เคยผ่าตัดก็อยู่ดีๆไมค์ก็ไม่รับ เดี๋ยวผมจะเสียบการ์ดใส่เลยนะครับ ถ้าเป็นของ EKEN นี่ถ้าใส่การ์ดแล้วมันจะเปิดเครื่องปิดใหม่นะครับ Format กล้องไม่โฟกัสครับ ขออภัยครับ เข้าตั้งค่ายังไงเนาะทีนี้ โอเค บีบโอเค โอเค การ record ถ้ากดค้าง อ๋อต้องกดโอเคค้างครับ ก็ไม่รู้ครับ เล่นมั่ว 4K นี่ถามว่ามันถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ครับ แต่มันเปลืองเมม มันก็ต้องใช้คอมตัดต่อแรงๆ ไม่มีเงินซื้อขนาดนั้นหรอกครับ EIS นี่คือการสั่นนะครับ มันจะเปิดไว้ อะไรเนี่ย ตั้งค่า ก็มันตั้งค่าภาษาได้ กดตัวนี้นะครับ เลื่อนแถบนี้ลงมา แล้วกดตรงนี้เพื่อทิม ฝั่งนี้ ภาษาอยู่ตรงไหนเนาะแบบนี้ นี่เหรอ อ๋อ โอ้มีหลายภาษาเหลือเกิน เฮ้ยเมื่อกี้ไทยเมื่อกี้ไทย อ๋อ ได้แล้วครับ หมุนภาพนี่ก็คือเวลาเราหมุนอย่างนี้ก็กดหมุนภาพปั๊บจอมันก็จะฟลิป หมุนมาตาม นี่ครับ มีปุ่มย้อนกลับกดเพื่อออก เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูนะครับว่าไมค์ตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่า เอาละครับมาลองกันเลยนะครับ ว่าเคสจะกันน้ำได้หรือเปล่า ลงไปแล้วนะครับ มีทิชชู่อยู่ด้านในนะครับ เอาละครับ มีฟองอากาศขึ้นมาครับ ขึ้นมาได้ไงครับ ขึ้นมาตรงไหนเนาะ กันน้ำได้ไหมเนาะ เขย่าครับเขย่า นี่เป็นการทดสอบวิดีโอจากกล้อง Action Camera รุ่นอะไรผม ก็จำไม่ได้ครับลืมแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคลิปอะไรครับ ชื่อรุ่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ไมโครโฟนที่แถมมานะครับ ครับไมโครโฟนยังอยู่กับผมนะครับนี่ อยู่ในคอ ในปกเสื้อเห็นไหมครับ นี่ครับ สดๆครับจากไมค์ตัวกล้อง ไม่รู้ว่าในภาพจะเป็นยังไงนะครับ ในวิดีโอครับไม่ใช่ในภาพ นี่ก็เป็นการทดสอบไมค์ที่แถมมากับตัวกล้องนะครับ ทางร้านบอกว่าใช้ได้แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า นะครับ ผมก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจเพราะผมก็ ไม่รู้ว่าใช้ได้ไม่ได้ผมก็หาข้อมูล ใน YouTube ก็หาไม่เจอมีแต่เขาแปลงเอานะครับ แต่สอบถามร้านไปแล้วร้านเขาบอกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ไม่ต้องแปลงแต่ถ้าใช้ได้ก็คือตามคลิปนะครับ ถ้าใช้ได้ก็คือผมจะบอกว่าใช้ได้ เอาละครับทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้า เราไม่ได้ ใช้ไมค์เสียงจะประมาณไหนและผมจะไม่กดหยุดนะครับผมจะเสียบไมค์ดู ว่า กล้องจะตัดหรือเปล่า มาดูกันครับเสียบเลยนะครับ นี่ครับคือเสียงจากไมค์ นอกนะครับไมค์ปกเสื้อที่แถมมากับกล้องนะครับ นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงครับชัด หรือ เหมือนเดิมก็ ว่ากันไปนะครับ แต่ผมเปิดดูคลิปก่อนหน้านี้ผมว่า มันก็ใช้ได้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูครับกล้อง Action Cam ราคา 1,500 นิดๆไม่ถึง 1,600 นะครับ ขอบคุณครับ